กบกบ เอ่อเขาหยิบ Fluffy Tail หรือว่า Eject ไปก่อนแล้วกันนะฮะ skill ส่วน skill เราจะเล่น Power Up Punch หรือ Extreme Speed ดี
Hmm.
เอ่ออันนี้ต้องเป็น Bone Rush แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวลอง Extreme Speed ดูก่อนแล้วกันนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้อ่าน skill มานะว่า skill จริงๆแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะโอเค ลองดูครับ Extreme Speed กับ Bone แล้วกัน Bone Rush ผมต้องไปดังก่อนครับ เพราะว่า ดังได้สองแล้วฮะ อืม โอเคครับ ถอยก่อน ถ้าเลือดเหลือครึ่งหนึ่งมันจะมีเกาะขึ้นมาครับ โอ้โห เฟี้ยวว่ะ ได้ไหม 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 อุ้ย โดนสตัน โดนปูโยนหินครับ เฮ้ย โอ้โห
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
อ้าว เรียบร้อยดิอย่างงี้ โอ้โห เยี่ยมครับ ต้องไปดังก่อน ต้องไปดัง ไอ้จังหวะที่แบบ พอเราเอ้ากลายกูกลายเป็นเลือก power up พันมาซะงั้นกดผิดเลย เยี่ยมครับได้กบไหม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  เยี่ยมครับได้กบครับ เอาเต่าเอาปูอีกสักตัวหนึ่งปูอีกสักตัวหนึ่งเยี่ยมครับสวยครับ อือหือนิดเดียวครับ นิดเดียวจริงครับทุกคน เฮ้ย กลับบ้านเลยครับกู ยังไงป้อมบนก็แตกแล้วฮะช่างมัน อืมมันแรงอย่างนี้นี่เอง แต่จังหวะอาจจะต้องกะกะใหม่นิดนึงนะฮะ บนเราได้แตกไปเรียบร้อยนะครับ ล่างล่างเราเอ้ยล่างเขาแตกแล้ว ต้องเต่าครับเต่า สวยครับ โอ้โห มันก็มันอย่างนี้นี่เองนะครับ
Yeah, boy!
เพราะอัดพันมันแรงครับทุกคนดูดิ เอาหน่อยวะกลาง เยี่ยม เออขอดังหน่อยวะ โอ้โห แต่โดนเจาะจังหวะนี้แรงจริงครับ โอ้โห เปิดอันติเลยฮะเพื่อน เอาให้ได้ครับ สวยครับ คิวสองแตกฮะ เอาไม่เอาไอ้นี่กันเหรอทุกคน บวกยับเฉยครับ บวกยับเฉยครับเพื่อน เอาทำไมไม่เข้าล่ะครับเพื่อน ปูลินไม่โซนเฉยครับ จริงจังหวะนี้ถ้าโดนแย่งไปนี่ฮาเลยนะฮะ อืม ถอยครับปูลิน
อารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
โอ้โห เราอยู่แค่สองครับ สู้ยากครับ เขาลงมาหมดแล้ว ถ้าคาเมกอันติไปนะมึงเอ้ย สวยเลยจังหวะเมื่อกี้ เสียเวลาครับ อื้อหือ ล่างกูปุรินไหวไหมเนี่ย ไม่มีใครลงไปช่วยปุรินกูเลย
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
กบกบ ข้างบนก็หนักครับ
The final stretch!
ไม่ทันครับ
You're on fire!
อืม โอเค
What a goal! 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 What a goal!
สวยครับ กลับบ้าน defense เลยครับ
You're on fire!
เนี่ยกดไม่ติดครับทุกคน ต้องกะจังหวะการกดใหม่อะโหแต่ delay มันเอาเรื่องกันนะ skill เนี้ย แล้วทำไมคนอื่นมันไอ้นี่ไวจังวะ เอาละเอาละ defense ครับ จังหวะ defense สวยครับ อ่า ไฟห้องกูดับ โอ้ย เลเซอร์งอแงครับช่วงช่วงนี้ อ้าว เปิด ulti แล้วหายตัว ulti ฮะ อมตะช่วงหนึ่งครับ
Time's up! You win!
เลเซอร์ไฟดับไปแล้วครับผม สวัสดีเลเซอร์ ไม่ตอบสนองใดๆทั้งสิ้นแล้วครับตอนนี้ อืม Lucario มันมันมันอย่างนี้นี่เอง